เกี่ยวหญ้าที่ออกมาหาเบิ่งซะก่อน เอาเวลาเกี่ยวหญ้ามาหา บ่แม่นสิได้มาเกี่ยวหญ้านำกันพะนะบัดนี้ เบิ่งเบิ่งมันเฮ็ดอิหยัง โอ้ยบ่แม่นแต่ก็บ่เห็น ไม่เห็นเห็ดเลยบ่ทันเกิดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้าอีกนิดหน่อยสิบ่ได้เบิ่งเนาะ ดีใจเบิดเนาะว่าแม่นเห็ด พี่น้องตื่นมาอย่างน้อยก็ต้องมาดูแลเห็ดก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ มองจนสุดให้คือบ่ทันเห็น บ่ทันเกิดแต่พี่น้องทางอื่นเพิ่นคือได้แท้ทางนี้คือบ่เห็นเนาะ ทุกปีเพิ่นก็เคยเกิดเนาะ ปีนี้บ่เห็น ปีนี้ไม่เห็นเลย จนสุด โอ้ยบ่สิกรีดยางให้เต็มโป ฮาดเพิ่นมันก็เฮ็ดอีหยัง โอ้ยเฮ็ดดินพี่น้องจ๋าเฮ็ดพี่น้องตื่นมาอย่างน้อยก็ต้องมาดูแลเห็ดก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ เกี่ยวหญ้าที่ออกมาหาเบิ่งซะก่อน เอาเวลาเกี่ยวหญ้ามาหา เด้ เฮ็ดดินคือกัน เด้ เฮ็ดดินคือกันโปหนึ่ง ฝนเพิ่นก็ตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกดีจังเลย ตอนนี้ก็งุ่มไว้แต่ว่าก็หงายขึ้นไว้เนาะ เดี๋ยวเอาห่มลงก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็จะ อ้าวซาบ่อยู่เนาะ โอ้ยบ่สิกรีดยางให้เต็มโป ฮาดเพิ่นมันก็เฮ็ดอีหยัง โอ้ยเฮ็ดดินพี่น้องจ๋าเฮ็ดไหวแต่ว่าก็หงายขึ้นไว้เนาะ เดี๋ยวเอาห่มลงก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็จะ อ้าวซาบ่อยู่เนาะ เฮ็ดดินก็บ่เอาเฮ็ดดินเฮ็ดแป้ง มาแต่ความโปยางให้เพิ่นเฮ็ดดินก็บ่เอาเฮ็ดดินเฮ็ดแป้ง มาแต่ความโปยางให้เพิ่น ฮะ บ่แม่นซ้ำ ตัวนี้ก็บ่แม่นบ่แม่นเห็ด แต่ว่าเป็นเห็ดเนาะเพิ่นหั้งบ่แม่นไปอยู่ไสจังบ่เกิด นี่ จะสุดอะ สุดแต่พี่น้องเอ้ย ดีใจเบิดเนาะว่าแม่นเห็ด อืม ทุกปีเพิ่นก็เคยเกิดเนาะ ปีนี้บ่เห็น ปีนี้ไม่เห็นเลย จนสุด เดียน นั่นดอกหนึ่ง ไปอยู่ไสจังบ่เกิด นี่ จะสุดอ่ะ สุดแต่พี่น้องเอ้ย ไหวแต่ว่าก็หงายขึ้นไว้เนาะ เดี๋ยวเอาห่มลงก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็จะ อ้าวซาบ่อยู่เนาะ อืม ทุกปีเพิ่นก็เคยเกิดเนาะ ปีนี้บ่เห็น ปีนี้ไม่เห็นเลย จนสุด เดียน นั่นดอกหนึ่ง คันบ่หาก็บ่ทันเพิ่นเนาะ ยามมื้อเช้าเจ้าของเพิ่นก็มาพึบพับพึบพับเด้ มันก็ได้เอาเวลา โอ้ยบ่สิกรีดยางให้เต็มโป ฮาดเพิ่นมันก็เฮ็ดอีหยัง โอ้ยเฮ็ดดินพี่น้องจ๋าเฮ็ดดิน นั่นดอกหนึ่ง เด้ เฮ็ดดินคือกัน นี่นะก็สิเกี่ยวหญ้าก็ต้องมาเบิ่งก่อนมันหาเพิ่นเกิด เฮ็ดปวก เบิ่งจนสุดไร่คือบ่ทันเห็น บ่ทันเกิดแต่พี่น้องทางอื่นเพิ่นคือได้แท้ทางนี้คือบ่เห็นเนาะ โอ้ยบ่สิกรีดยางให้เต็มโป ฮาดเพิ่นมันก็เฮ็ดอีหยัง โอ้ยเฮ็ดดินพี่น้องจ๋าเฮ็ด เด้ เฮ็ดดินคือกัน ฮะ บ่แม่นซ้ำ ตัวนี้ก็บ่แม่นบ่แม่นเห็ด แต่ว่าเป็นเห็ดอยู่เนาะเพิ่นหั้งบ่แม่นตกลงมาอีกพี่น้องฝนตกเด้อพี่น้อง พ่อบ้านก็กรีดยางบัดนี้พี่พูน จะได้ผลบ่เนาะทุกปีเพิ่นก็เคยเกิดเนาะ ปีนี้บ่เห็น ปีนี้ไม่เห็นเลย จนสุด โปหนึ่ง ฝนเพิ่นก็ตกอีกเลยพี่น้อง ฝนตกดีจังเลย ตอนนี้ก็งูขี้เถ้า เด้ เฮ็ดดินคือกัน ฝนก็เฮ็ดดินก็บ่เอาเฮ็ดดินเฮ็ดแป้ง มาแต่ความโปยางให้เพิ่น นี่ดอกหนึ่ง แต่ว่าหังนิดหน่อยบ่เอาดอกเนาะ บ่แม่นเห็ดปวก คันบ่หาก็บ่ทันเพิ่นเนาะ ยามมื้อเช้าเจ้าของเพิ่นก็มาพึบพับพึบพับเด้ ก็เอาเวลาเฮ็ดดินก็บ่เอาเฮ็ดดินเฮ็ดแป้ง มาแต่ความโปยางให้เพิ่นเห็ดปวก ไม่ใช่เห็ดปวกนะทุกคน นี่แหละฝนตกคืออุปสรรคเพิ่นมา นี่แหละก็สิเกี่ยวหญ้าก็ต้องมาเบิ่งก่อนมันหาเพิ่นเกิด เห็ดปวก เด้ เห็ดดินคือกันไหวแต่ว่าก็หงายขึ้นไว้เนาะ เดี๋ยวเอาห่มลงก่อน เดี๋ยวเพิ่นก็จะ อ้าวซาบ่อยู่เนาะ อืม พี่น้องตื่นมาเนี่ยก็ต้องมาดูแลเห็ดก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณตีสี่ ตกลงมาอีกพี่น้องฝนตกเด้อพี่น้อง พ่อบ้านก็กรีดยางบัดนี้พี่พูน จะได้ผลบ่เนาะ ฝนก็ แหะ เฮ็ดขี้เถ้า มา ท่านนี่บ่ทันเกิดอยู่ เพิ่นคือได้เป็นเป็นบุงเป็นตา จะหาแต่เห็ดปวก เห็ดปวกเขาดอเพิ่นเกิดทางนี้คือบ่เกิด เฮ็ดดินก็บ่เอาเฮ็ดดินเฮ็ดแป้ง มาแต่ความโปยางให้เพิ่น นี่แหละก็สิเกี่ยวหญ้าก็ต้องมาเบิ่งก่อนมันหาเพิ่นเกิด เห็ดปวกแต่ก็บ่เห็น ไม่เห็นเห็ดเลยบ่ทันเกิดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้าอีกนิดหน่อยสิบ่ได้เบิ่งเนาะ แหะ เห็ดขี้เถ้า มา เบิ่งจนสุดไฮ่คือบ่ทันเห็น บ่ทันเกิดจ้ะพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นคือได้แท้ ทางนี้คือบ่เห็นเนาะ เพิ่นเคยเกิด ตอนนี้ก็ทันมีไผมาเนาะ ยังไม่มีใครมา เด้ เห็ดดินคือกัน ไปอยู่ไสจั่งบ่เกิด นี่ แต่สุดอะ สุดแต่พี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสจั่งบ่เกิด นี่ แต่สุดอะ สุดแต่พี่น้องเอ้ย ตกลงมาอีกพี่น้อง ฝนตกเด้อพี่น้อง พ่อบ้านก็กรีดยางบัดนี้